ไม่ใช่ที่ขุดทองขุดแล้วไม่ได้ทองวะ
โอเคครับ ใช่โอเค
เข้าได้แล้ว
เดี๋ยวนะ
แปลก
<laughs> ปัญหา
เอาเกมกูขุดไม่ได้ของอะพวกเล็กพวกอะไรเงี้ย
เล่นเซิร์ฟออนไลน์ โล เซิร์ฟออนไลน์เหรอ
โคตรแย่
เดินผักเลยแล้ว
ครับ
เซิร์ฟไหนดีว่าที่นั่น
ดูดิ
ปิงน้อยๆอะ
โอ้แตงโม
โอ้แตงโม โอ้ต้องแตงโมต้องแตงโมโอ้ยนี่มานะนี่นา
เอ้ยแอปเปิลทอง
ไป
เนี่ยแมปโหมดแรกเลยก็ได้
เปิดปั๊บเปิดปั๊บเขาบอกโซ
มึงเข้าไปไง มึงเข้าเล่นอ่ะเข้าไปไง
มันเข้าได้
เฮ้ยมึงจะเข้าไปอ่ะมึงจะเข้าอันไหนมึงก็ไม่รู้อยู่ดีอันไหน
อะไร
ยังเข้าไม่ได้
มึงก็เลือกเอาที่เนี่ยมันมีตั้ง8เซิร์ฟให้เลือกไม่เลือก
กูเล่นเซิร์ฟท้ายอะบอกเลยลื่น
เออ
โอ้โห
มอเตอร์ไซค์ห้ามอเตอร์ไซค์ห้า
อยากเล่นเซิร์ฟมากเลย
ออน
สมัครตั้งนานแต่เล่นไม่ได้นี่ก็มา
เฮ้ยอังกฤษมันได้ทำงานกันแล้ววะ
เยสเค
แม่ให้พี่ก๊อฟเขาแม่
ไป
นายนะทำงานอีกแล้วนะ
โอ้โห ลื่นแหลกปื๊ด
แต่งานมึงไม่ทำละเค้ก
ในเรื่องของโครงสร้างต่อไปนี้ สร้างประโยคพร้อมแปลเป็นภาษาไทย อะไรคือการสร้างประโยค
เอาก็สร้างประโยชน์อะ
ในโครงสร้าง
นี่ไง Survival เล่น
อ่า
Survival ดีกว่า ไอ้โลงบอกมึงแหลกเหรอลื่น เห็นเลย
แต่มึงไม่ได้เราเล่นออนดีกว่า
ไม่เฟิร์สเลย
เล่นออนดีกว่า
เอาอะไรวะ
เย้ฉันได้เข้ามาใน
อะไรคือแอดออนองุ่นวะ ทำไมกูได้ยินแอดออนองุ่น
อ๋อจิ้งจอก
ฆ่ามัน
มา
ไม่อยากฆ่ามันไงเอาอ๋อแล้วมันมาฝั่งนี้ได้ไงอ๋อไม่มันมีตัวที่สอง เอาไปเรียมันแดก มันจะไปปั๊มปั๊มกัน ตามไปปั๊มปั๊ม ออกมาเป็นไอ้ก๊อฟแล้วเนี่ย มันปีกันแล้วก๊อฟ ไม่นะมันออกลูกมาแล้วลูกมันชื่อเด็กชายบุชเชอร์อ๋อตกตายควาย
อะไรตกตาย
โง
ลูก่มันตกตายมันออกลูกมาปุ๊บตกตายเร็ว
ไอ้โยมก็หันชาน
ควายใช่ไหม
สองหันเลย มันก็ปกติ มันก็ปกติ
แต่พวกมึงอยู่ตรงนั้นกันสองคนละไปเฮ้ยดีมาก มอเตอร์ไซค์ก๊อปมอเตอร์ไซค์ก๊อปกลายเป็นประกอบหมา มอเตอร์บักกรอบมอเตอร์บักกรอบรู้จักเปล่า มอเตอร์บักกรอบ อะไรก็ทำอะไร
เก็บของ
เมื่อกี้เสียงอะไรตึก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 
โรตี
อ๋อไม่ใช่ของเรา
คุณเหนื่อย
นี่เท่าว่าเลย มีกล่องสักกล่องไหม คนกล่องตัวเองละกันเว้ย ชอบ เพราะว่ามันคือมอเตอร์ไซค์กรอบมอเตอร์ไซค์กรอบมอเตอร์ไซค์กรอบ มีคนกำลังตายโหง
พี่ต้องมีโล่
จะลองกันด้วยพี่ก๊อฟ
มีคนกำลังตายโหง
ลองกันด้วย
ถ้าเกิด creeper มาพี่จบเลยน่าจะไม่มีโล่อะ
อยู่ตบมือ
เออ
มีคนกำลังตายโหงเราจนตบมือพันแปะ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  ใช่ไหม แปะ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 
โอ้ยเชี่ยมีขาว
มีข่าวมันต้องฆ่าไม่ได้นะเว้ย ว่ามันโหดร้ายกับพวกสุนัขจิ้งจอกเว้ยมันจะไปฆ่า
เออว่ามันจะไปขัดในที่จบ
ผักมันตกอ่ะผักมันตกอ่ะ
มันจะข่มขืนสุนัขจิ้งจอก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มันว่าชาติหน้านายจะเกิดมาเจอพระภูมิที่ดีกว่านี้
ไม่ต้องเกิดไอ้พวกเหี้ยนะ
ใช่เกิดมาเจออย่างเช่นไอ้เฮียตามเนี่ยคนงงๆเนี่ย เจอมันมาก
มอเตอร์ไซค์ออก
มอเตอร์ไซค์ครับ โอ้สีเหลืองมึงก็มีนี่หว่า ก็สีเหลืองมาจากไหนวะแต่ไม่บอกกันตั้งแต่แรก ย้อมเตียง ตอนแรกกูทำเตียงไว้เผื่อพวกมึงเล่นเนี่ยแต่เอ้ยพวกมึงเนี่ย
เข้าไม่ได้เหรอ
รู้ตัวกันบ้างไหม ว่ามึงทำให้กูย้อมสีเตียงไม่ได้เออ
อ๋อมีขาวอีกแล้วไอ้เหี้ย
หมีขาวไม่ใช่หมีดำ
เอ้ยมึงจะทำอะไรเนี่ยตายหาไปแล้ว
เต้นท่าฟอร์ไนท์กันอยู่หรือเปล่า ให้เผาปลาเล่นครับ
อืม
เผาปลานะ
ทอง แต่กูไม่ได้ทอง
ทำไม
ไม่รู้กูใช้ pickaxe ทองขุดแต่มันไม่ได้ทอง
เพื่อทองขุดแต่ไม่ได้ทอง เราควรทำยังไงเขาดิ เล่นท่าฟอร์ไนท์ กัวลาพี่ไปทำเป็นสีเล่น
ห้าไม่เหลือ ห้าไม่เหลือหรอก
น่าเบื่อว่ะ มันไม่มีกล่องมาให้เลยเนาะ ทำไมกล่องมันทำไมมันหายากขึ้นเนาะ
ขนมปังไข่มุก
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งจิ้งจอกเหลือตัวเดียวแล้ว
ล่ะ
ตกโลก มึงอยากไปกับผัวไหม ไม่ไป
หัว
<laughs> อุตส่าห์จะฆ่ามันไปมันไปกับผัวแล้วเหรอ ไอเคเขาสั่งงานแล้วเหรอ
เออ
มึงทำเด้
ทำได้ไงเราไม่ดับไง
มันงงจริง
ลองเข้ามาใหม่เลยครับ ลองเข้าใหม่
ทำไมเข้าไม่ได้วะกู
ไม่เข้าใจกูงง ใช่ปะ ไม่เข้าใจกูงง
เอาอีป่ะ
ไว้
10 20เลยหมด
โอ้โห ที่จะมาพวกพี่มันไว้เลย
มาหลอดกูแรงนะมึง
มาลำก็แรงปกติมัน
ปาดทีคอตาย
ไม่ตายอะ โอ้มีคนใช้ pickaxe ขุดไม้นะฮะตอนนี้เขากำลังใช้ pickaxe ขุดไม้อยู่เขาเท่มากเลยว้าวเขาใช้ pickaxe หินว่ะไม่มีเหล็กหรอ ยังไม่ทำไมไม่เจอเหล็กเลยวะ
มึงยังไม่เปลี่ยนเนี่ย
ยังไม่เปลี่ยนก็เหี้ยแหละ
เล็กไม่หายากชิบหาย
ตอนนี้มี2อันแล้วเหล็กอะยังไม่เปลี่ยนก็เหี้ย ได้จากการ
ไอ้ตามเข้ามา
เรามีเล่นนะครับเรามีครับ
เออ
โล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 
โอ้ยหนวกหู
อยากจะฆ่านายจริงๆเลยนะ
อย่าพากูตามของกูเยอะ
iron pickaxe iron pickaxe ขุดไม้
คนอะไรนะ
ไม่ขุดไม่มีขวาน
มีอะไรบ้างของ
ต้องไม่คราฟเลย
ครับ
อย่าพากูเล่นของเยอะ
อันนี้มัน
เอาของมาครับ
มาของในกูไว้
ไปเที่ยวมาจากไหน
มาจากบ้านแล้วโผล่มาที่แอฟริกาใต้
ไม่ได้สู้กูวะ
เฮ้ยเปลี่ยนวอร์ดแล้วเปลี่ยนวอร์ดแล้วเปลี่ยนวอร์ดแล้ว กูไปละ
นะ
ไปแอบ เผื่อมีตัวอะไร
มึงเล่นมึงเล่น
ต้องกูต้องยืนตีอยู่กับมันใช่ไหม
ใช่กูนั่งย่อตรงนี้เลยเป็นกำลังใจให้ ไม่หรอกมันไม่เปลี่ยนหรอก
นี่คือเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกนะ
ไอ้ทำไมพูดอันนี้ไม่ได้วะ
ไม่รู้ที่คุณอะ
ถ้ามันผลเป็นล็อกได้18
ไม่แท้คุณอะ
แค่ขวานหินงงมึง
โอ้สายไอเกมสาย
เนี่ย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 
เฮ้ยเอาเก็บทรายไว้เก็บทรายไว้เราต้องเอาทรายติด
เนี่ย ไม่กูด no
ทรายมาเราไปปลูกกระบองเพชรกัน เฮ้ยแปลว่าเป็นยุคกันนั้นเลย
เดี๋ยวทำไมมันไม่ได้สาย
ไม่มันคือ pickaxe ไอ้สัตว์มันใช้ pickaxe ขุด
ตามนี่กูนะ
ควายไม่ใช่ทราย
ตามจะเพิ่งคุด
เนี่ยทรายของจริง
ตาม จะเพิ่งคุด
เห็นไหม
ข้อนี้ก่อน
ตัว redstone ไว้เหี้ยแม่งทำไมเจอแต่
จะลงไปทำไมน
redstone
เล็กก็เล็ก
ะ
เจอแต่ redstone อย่างเดียวไม่เจอเหล็กเลย
เอ๊ะน้ำมันจังวะ
วางให้แล้ว
มึงไม่วางตรงนั้นนะ
เออ
เอ้ยเดี๋ยว
มึงมี pickaxe มึงมี
ไหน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 
pickaxe เหล็กละ
วางใต้นี่เนี่ยมึงอย่างโง่อยู่
เอาไปข้ามมาไอเกมเดี๋ยวข้างล่างมีรู
เก็บน้ำเออ
ทำไมมีรูอ่ะมันขุดเร็วเกินขุดไม้แตกใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ย
โอ้ย TNT เหล็ก
TNT ว่ะเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวเพิ่งพูดนะ
พี่ตามันตกแน่นอนเลยว่ะ
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งขุดกล่องนะ เออข้างล่างเป็นอันนี้ว่ะ ก็จะต้องเอาน้ำมาแล้วแหละ
มึงต้องทุบบล็อก
แป๊บนึงนะไม่ต้อง
มึงต้องทุบบล็อกนี้ปุ๊บแล้วก็วางเลยอ่ะ
ทำได้อยู่มั้ง
จริง
มึงต้องไปยืนข้างล่าง
อะไร
เอามาจากไหนเนี่ย
มาดูด แป๊บนึงนะ
เดี๋ยว เอ๊มานี่ก็กู
มึงเห็นมาไหมน่ะ เอาอีโล
เฮ้ยอย่าเสียงดัง
ซักของกูเต็มตัวเอาของมาหมดแล้วในกล่อง
เอาทุบกล่องดิ เดี๋ยว10 นาทีแล้วเราต้อง
ออกแม่งแล้ว
ประมาณ13 14 นาทีเราก็จะปิดคลิปแล้วเราก็จะไป
นะ กูไอ้ออนออก
ฮะ
ทำกันบ้าน
ไอออนออกเลย
ในกล่อง
โอ TNT
ไอออนมา
ไอเกมข้างล่างมึงเป็นรู้กัน
เอ้ท่านกูไม่ได้ไอออนที่ท่านกูไหม
อ้าวมันเป็นไม้มันจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
มึงล่าเลยท่าน
เราเป็น
เนี่ย
เราไม่ต้องเสกของกันเราหักของเองเลย
หมดเหรอ
เละพี่เสก
ไม่เป็นรูอ่ะ
ไม่รู้
เออเสกแค่ดาบดาบก็แยกแบบนี้
ว่ามันได้คุดเร็วมากนะเอาคนเงี้ย
จะไปไล่ฆ่าแต่ท่าน
จะหลุด
แม่งเป็นไง แม่ไม่ไปไหนมันคงไม่
โอ้ยเหล็ก
บอกเข้าไปขึ้นไปนี่เลย
ตกมันคงไม่ตกตายหรอกเฮ้ยอย่า อยู่เฉยกันบ้างมึง เฮ้ยอยู่เฉยกันบ้างไปนั่งไกลๆกันดิ
โอ้ยเหี้ยกระบอกเพชร
เฮ้ยเอา มาปลูกเอามาปลูกเอามาปลูก
กินน้ำเลยมาครับก็บอก
เอามาเอามาเอาเพชรมา
รู้กันไหม
เอาของมา ของมาสัก
ไททัน
มันมีเครื่องย้ายสมัยนี้ป่ะ
นี่
แล้วย้ายได้จริงป่ะ
ได้
ย้ายเป็นสามมิติได้แต่ย้ายนั้นไม่ได้ย้ายตัวไม่ได้ มานอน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  มานอนมานอนมานอน
จะเปิดเพลงให้
ไอ้เหี้ยแค่ก็แม่งนอนข้างพระเลยว่ะ ใช่สุดยอดเลย เอ้ยก็ขอสะบัดหัวทีนึง เส้นหมู
นี่ก๊อฟเนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งต้องทำแบบนี้
เอาสะบัด แล้วตีหัวกูนะกูต่อยนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่เกมดูเกมมาดูไอ้ก๊อฟเนี่ยดูยืนดูตรงท่อนเนี่ยมาลองมาดูเลย เออหันหน้ามาตรงนี้เออดูนะ
ทำไมแค่ตั้งยอดอ่ะ
ต้องดูข้างๆ มันเหมือนเสียบ
แค่เนี้ย ไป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 กันข้างล่าง
เอาเชี่ยเอ้ย
บัก
ไอ้เหี้ยท้องร่วง
เฮ้ยอย่าบังกัน
ไม่อุดรูข้างล่างอะโง่
มันอุดไม่ได้ควายมันอุดแล้วหายก็มันทำหายอ่ะ
เนี่ยก็ยังอยู่
นะ
เนี่ย
เอาแล้วทำไมตอนนั้นมันหาย
ไม่รู้อยู่จะมาก็มาจะหายก็หายไอ้เหี้ย
ไม่อยากขโมยที่หลงสัตว์ มึงก็เจอกูต่อย จริงๆแล้ว อ๋อ
ทำไมวะเข้าไม่ได้ เอ๊ะขึ้นมา
หนึ่ง
ไอ้เอ้ยกระบองเพชร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ถ้ามึงทำอะไรพังนะ
ไอ้
อะไรอะซอมบี้ฆ่ามันดิมันมีโอ้กาส
ได้แล ว
drop อันนั้นอะ
จบละ
เหล็กแม่งกับแบบมันฝรั่ง
ยี่คือ
ทำไมแค่มันฝรั่งเผาอีมึงจะเป็นอะไรของมึงวะ
แต่มันก็มีกล่องที่เอา พวกมันฝรั่งมาให้
แต่กูก็แทบไม่ขุดไม่เจอกล่องเลยเฮีย
ถ้ากูจะบอกว่าคนเยอะเลย
อะไร
มันบอก
กูคงเล่นธรรมดากันพี่เชื่อ กูคงเล่นธรรมดาปกติ
creeper มาแล้วบึ้มหมดนี่
ไม่รู้ไอ้เบิ่มไปแล้วไม่ต้องกลัว
เออกูเคยเบิ่มไปแล้ว
เคยเบิ่มทีนึงแต่ไม่ตาย
เดี๋ยวมันมาอีกเชื่อหนูมากี่กว่าตัวกูเคยเจอแล้ว
กูได้แล้ว ไอ้ตาม
กูจะไปถึงเฟสอันนั้นแหละ
อธิบายเดี๋ยว เอามา
ยิงแต่
ยิงแสดงถึงน้องไม่ใหญ่จริงก็อย่ามาสนใจ
มันไม่จำเป็น เทคให้เขาน่สุขใจเมื่อฉัน ปล่อยเธอตายไป
โอ้
เพราะว่าก๊อฟจึงปล่อย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยซอมบี้ใส่เสื้อท้อง
เกาะทองโอ้ยติดต่อพี่อย่าตีมันตกเชื่อหนู พี่อาจจะได้กรอบมาใช้แบบพี่กระโดดตีที่มันจะทำให้ damage แบบ ความรู้
ไม่เดือดร้ายแรง จะเล่นหมดอะไรกี่บอกไอ้ตาม ฮะ
นะ
เล่นหมดอะไรกี่บอก
นั่นเนี่ย
ก็แบบสิมาแล้วสิมาก็ชุดนี้เราเปิดกัน
แล้วก็ปิด
แล้วก็มาสู้กันว่าละ
แล้วก็มาสู้
เอาหมดเลยทั้ง lucky block ทั้งอันนั้นเลย
แล้ว
ไททันเลยทั้ง lucky block ทั้งไททันเลย
เอ้ยกลับเลย
เดี๋ยว
เปิด lucky block ตบไททันนะ
เดี๋ยวหมดมันจะบ้า
เอองั้นไททันอย่างเดียวไททันอย่างเดียว
มันลงขึ้นแล้วก็เอาด้วย
สร้างดิ
สั่งเนี่ยสั่งแล้วเนี่ย
ทำไมกำไรเปลี่ยนไปทำไมกำไรทำไรรักของเรา หรือเวทได้หรือเวทให้ได้มากไหม
อ๋อกูว่าทำไมกูเจอมึงเนี่ย ไม่ใช่แหละ กูรับเล่นหมด ใช่ไหม
โอ้โหเกมกระดูกเต็มเลยกล่อง
เฮ้ยนี่ไง spawn อะที่หนูเจออะถึงแล้ว
ไหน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 
spawn อะพี่เอาไปทำ spawn เนี่ย
ไหนดูดิ
พี่ต้องมีถังน้ำนะ
เออนี่ดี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 นี่ spawn อะไรเนี่ย spawn
เกินได้
skeleton
ไหนวะ
เอาไข่มา
ไหนวะ
พี่อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งพี่ต้องมี
เดี๋ยวโยนให้อ่ะ
เออทิ้งของมา
มีน้ำไหมพี่มีน้ำไหม
เออไปก่อน ไอ้เหี้ยมึงจะเป็นอะไรของมึงนะ
พอดีเราพบคนไข้ใกล้จะตายกลายเป็นก้างแล้วโอ้โห ก้างหักแล้ว
เกือบตาย
คนไข้
เออ
กลายเป็นก้างหมดแล้วนะ
ปล่อยเธอหายไป เพราะว่า
โอวา
ก็จึงปล่อย ผู้หญิงเดียวดาย
มันแม่งที่แอคจะแตกแล้ว
มีไฟก็ไปตาม
โง่อะสมองมีไหม
ตาม
เอาไปกูรวยอ่ะ
ไปตาม
ฮะ
มีไฟด้วย
คำเดียวไม่รู้เรื่อง
มีบัสซ่าห้องสี่ไว้
มีแล้วนะ ดวงใครเอา เดี๋ยวเล่นก่อน
ไปเยี่ยมไปไปเยี่ยม
กูอย่างนี้นี่
มา มาไอ้เว้ยไอ้
พี่ลองกระโดดดินั่นเดี๋ยว
เยี่ยมแม่งโดนตีกูหรอก
เฮ้ยพี่ก๊อฟได้ก็อดซิลล่า
โอ้โหสุดอะ
ว้าวเก่งจังเลยนะ
เยี่ยพี่แอ็กทองก็จะแตก
เอ็กทองพังอย่างง่ายพี่
แล้วไม่ใช้เหล็กอ่ะ
เล็กแตกไปเลย
โอ
เอาท้องทำอย่างอื่นดีกว่า เช่นเอาไปทำแอปเปิลแอปเปิลทอง
ว่า อันนี้เอาไปทำอะไรได้วะพี่
เฮ้ยมันเว้ยตัดหิน
แอปมันทองมันทำอะไรนะครับไปมันก็จะได้
มัดหินเหรอ
เอาไปเต้น
มันเร็วก็ตามเมื่อแต่มันเนี่ย มันหมดเร็ว
มันเอาไปตัดไม้ไม่ใช่เหรอ
เพราะว่ามันปล่อยเธอหายไป
เราพบคนไข้อีกแล้วนะ
ก็เอ้ยเดี๋ยวกูต่อยนะ เดี๋ยวกูเจ็บท้องอยู่
อะไรแบบ
เออแล้วคนนั้นได้
ตามมาเร็ว
เฮ้ยอย่าโดนกูไอ้ก๊อฟไปไกลกู
ไอ้ตาม
ไกลกูไอ้ก๊อฟไปไกล
มันดันมา
ครับกู
ไอ้ตามมาเร็ว ไอ้ตามมาดูครับ
จิบุจิบุ
โอ้พ่อ
เร็วเข้ามาแล้ว
มันไม่ขึ้นหน้ามันเป็นอย่างงี้ มึงดูดิ
ให้โหลด ให้โหลดหมด นี่อย่าดิ
ไอ้กูกดโหลดหรอ20 ปีมันก็โหลดไปเสร็จ โอเคเสร็จแล้ว2 วินาที
ไปแล้วก็ได้
เจอคนไข้กันแล้วนะตัวเค
เอ้า
กูเป็น
ก่อนก็จะจำจิกว่า
ตอนนี้กูคือ skipper เว้ยจำไว้
ไอ้ตาม
อะ
ก็จะจำจิกหาย
บินเลยบินเลยตบเลย <laughs> หยอก
แต่มีท่านเกิดนะมึง
ฮะ
มีท่านเกิดแต่ไม่มีท่านจำจิก
แล้วไงเนี่ย
เอ้าแล้วมันหายไปไหน
มาอยู่ใน
อย่าบอกนะหมดบั๊กอะ
ใจเธอก็เลยไป
มีท่านแต่ไม่
ขอสัญญา
ว้าว
เรามีอาวุธ
ดีๆ เอาไว
อย่าบอกนะไอออน้นี้เขาให้มาผิดอะ มันไม่มีดาบเป็นกูเลย
โอ้มีชื่อที่ท่านด้วย โคโค่ไอหัวเขียว
ไอ้ท่านชื่อว่าอะไรชื่อบ๊อบบ๊อบเหรอ ดีไม่ชื่อสแบท
ไอเหี้ยอย่างกากไททันอ่ะกูต่อยสองไม่ยีหน้าตาย
น้ำเปลี่ยนตัวให้เลย
มัน
วันๆกูไม่ได้สร้างอะไรไปทั่ว
ติดตามผ่านไปดูด้านหลังสีแดงดูสีแดงแดง
ไอ้เค้กเสร็จยังอังกฤษอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไอ้ก๊อฟถามมันดิ
ไอ้เค้กไอ้เกมถามว่าอังกฤษเสร็จยัง
จะตีมันได้ไหมมันตายมันได้แถวเนี้ย
ไอ้เกม
ได้ทำหรือเปล่า
อู้ตามไม่ทันคน
ได้ทำหรือเปล่าเธอ
ตามไม่ทันคน
ไม่ได้ทำ มาทำไหมเนี่ย
ไม่หมายได้เค้ก
ทำไมไม่มีวะเฮ้ย
ดาบก็ไม่มี
กูจะไม่เข้าใกล้กันทำไมกูบอกให้มึงไปอยู่มุมนู้นไป มันได้ทำไหมเนี่ย โอ้
ชนะมันยังไง โรไดด้านบินได้
ฮะ
โหรถแม่งก็เสียงดังที่หมาย
ก็พอมันจะตายอ่ะ โจจะเข้ามือ
อ๋อไอ้เช่นนี้แก้ว
ตัวอะไรวะ
ซอมบี้ทะเลทราย
เสียงอะไรวะเนี่ย
มึงมาสิควาย อ๋อด้วยจะทำให้ข้ามได้ตาม
เออ
ต้องเสกไอ้ท่านอีลินมา ไหนวะอีลิน
อย่างนี้ไปเล่นลัคกี้บ็อกดีกว่า
ไม่เก็บบอกไม่เก็บ
เกี่ยวอะไร
กี่นาทีแล้วเกม
20แล้วเนี่ย พอแล้วมั้ง
พอแล้วนะ
แล้ว
เอายัง
พอแล้วก็ได้
โอเค
ในโหลมบอกมันโหดไง
จบคลิปลาก่อนทุกคน
อีลินมาแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบาย
เอเลนเหรอ